กราบสวัสดีทุกท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีเมถุน ซึ่งเป็นการพยากรณ์ดวงแบบรายเดือน ประจำเดือนสิงหาคม พ.ศ. 2565 ค่ะ เช่นเคยนะคะ วันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจก็ได้นำไพ่ชุดไรเดอร์เวทนะคะ ซึ่งผู้วาดคือท่านพาเมราคอมแมนสมิธมานำเสนอให้กับเพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกได้รับชมได้รับฟังกันค่ะ เรามาเริ่มรายการกันเลยนะคะ โอมอคีพาหูบุพผังสการะวันทนังครูบาจาริยังอาจาริยเทวา มุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะ สุเขนะจะชมามิหัง สาธุสาธุสาธุ เป็นศิษย์มีครูนะคะ ดังนั้นเวลาที่นำวิชาของครูบาอาจารย์มาใช้เนี่ย ก็จะต้องคอยละลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์นะคะ เดี๋ยวไปยิปซีใครจะเลือกไพ่ออกมาเนี่ย อ่านไพ่ทีละภพทีละตำแหน่งนะคะ อย่างใบแรกนี้นะคะท่านผู้ชมได้ The Magician ค่ะ โอ้โห ไพ่ใบนี้นะคะ ท่านผู้ชมเขาบ่งบอกให้ทราบว่า ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีเมถุน ตลอดเดือนสิงหาคมพ.ศ. 2565 เนี้ย ตัวท่านที่เกิดราศีเมถุนนี่นะคะ ตัวท่านเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาด มีความสุขุมพิรภาพ ทำสิ่งใดก็มีการวางแผน มีการจัดลำดับขั้นตอนเนี่ย อยู่ตลอดเวลาเลยทีเดียวนะคะ แต่มีวงเล็บค่ะ ท่านต้องไม่ประมาทเท่านั้นเองค่ะ เพราะว่าเวลาท่านรีบ เวลาท่านที่ไม่วางแผนในเรื่องใดๆเลยนะคะ อาจเกิดข้อผิดพลาดได้ค่ะไพ่ใบนี้นะคะบ่งบอกให้ทราบว่าตลอดทั้งเดือนสิงหาคมนี้ ตัวท่านที่เกิดราศีเมถุน สามารถควบคุมดูแลสถานการณ์ บริหารจัดการ management ได้นะคะทั้งเรื่องราวต่างๆในชีวิตของท่าน และเรื่องราวต่างๆในหน้าที่การงาน การเรียนนะคะ เรียกว่าดีเยี่ยมมากๆเลยทีเดียวค่ะ และเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นนะคะ มีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วด้วยทีเดียวท่านผู้ชมนะฮะดูจากไพ่แล้วเนี่ยนะคะเขาบ่งบอกให้ทราบว่าตัวท่านที่เกิดราศีเมถุนเนี่ยนะคะ ตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีในด้านของการสื่อสารกับพลังงานดีๆจากจักรวาลด้วยนะคะ ท่านดูภาพดีๆเห็นไหมคะตัวท่านเองเนี่ยสามารถรับพลังงานดีๆรับพลังงานจากจักรวาลเนี่ยได้อย่างเต็มที่เต็มร้อยเลยทีเดียวนะคะ เท่านั้นยังไม่พอในไพ่ยังบ่งบอกให้ทราบว่าพอ ตัวท่านได้รับพลังงานดีๆเหล่านั้นแล้วมาบริหารจัดการเรื่องราวต่างๆได้ประสบความสำเร็จแล้วนะคะในไพ่ยังบ่งบอกว่าตัวท่านเองยังมีในด้านของการช่วยเหลือเกื้อกูลการแบ่งปันไปยังทุกคนในสังคมในชาติและทุกคนบนโลกใบนี้ค่ะโอ้โหไพ่สวยงามมากๆไพ่ The Magician นะคะท่านผู้ชมเอาละค่ะเดี๋ยวไปยิปซีคลายใจเลือกไพ่ออกมาอีกหนึ่งใบนะคะ ซึ่งไพ่ใบที่สองเนี้ยจะอยู่ในตำแหน่งของกระดุมพระนะคะท่านผู้ชม ได้แล้วนะคะ X of Wands ท่านผู้ชมคะท่านที่เกิดราศีเมถุนตลอดเดือนกรกฎาคมประทานโทษค่ะตลอดเดือนสิงหาคมนี้นะคะตัวท่านเองเนี่ยสามารถนะดำเนินกิจการดำเนินธุรกิจกิจการของตัวท่านเองเนี่ยได้เป็นอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียว และสามารถสร้างในเรื่องของกำไรได้เป็นกอบเป็นกำค่ะความมั่งคั่งความร่ำรวยของท่านเนี่ยนะคะดูจากไพ่เกิดจากในด้านของการพัฒนาความรอบรู้พัฒนาทักษะพัฒนา skill พัฒนาในด้านของประสิทธิภาพในด้านการ ปฏิบัติงานการดำเนินงาน ตลอดเดือนสิงหาคมนี้การสรรสร้างความแข็งแกร่งความแข็งแรงทางด้านความรู้ทักษะความสามารถต่างๆของตัวท่านที่เกิดราศีเมถุนนี่นะคะเขาสามารถเข้ามาผลักดันและก็ส่งเสริมตัวท่านเนี่ยให้สรรสร้างนะคะกำไรเนี่ยเป็นกอบเป็นกำได้อย่างโอ้โหแบบรวดเร็วมากๆตลอดเดือนสิงหาคมนี้ในไพ่บ่งบอกว่าการเงินการทองของท่านที่เกิดราศีเมถุนไม่มีทางขาดมือเป็นอันขาดเลยทีเดียวค่ะนะมีเงินมากมีเงินเยอะเลยทีเดียวตลอดเดือนสิงหาคมนี้ในไพ่ X of Wands ยังบ่งบอกให้ทราบด้วยนะคะมีโอกาสได้รับ มอบหมายสิ่งดีๆได้รับมอบหมายโอกาสดีๆนะคะและตัวท่านเองก็สามารถนำความรู้นำความสามารถของตัวท่านเนี่ยนำไป สรรสร้างนะคะสิ่งต่างๆเหล่านั้นให้เกิดเป็นรูปธรรมและแปรเปลี่ยนรูปธรรมเหล่านั้นให้เกิดเป็นความมั่งคั่งเกิดเป็นรายได้ได้ตลอดเดือนสิงหาคมนี้ค่ะท่านที่เกิดราศีเมถุนโอ้โห น้ำขึ้นให้รีบตักนะคะหยิบจับสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จนะคะหยิบจับสิ่งใดก็เป็นงานหยิบจับสิ่งใดก็เป็นรูปธรรมค่ะโอ้โหดีเยี่ยมมากๆเลย ดวงของท่านที่เกิดราศีเมถุน ต่อมานะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปยิปซีคลายใจเลือกไพ่อีกหนึ่งใบค่ะ ไพ่ใบนี้นะคะจะอยู่ในตำแหน่งของสหัชชะนะคะเดี๋ยวเรามารับชมกันดูซิว่าได้ไพ่อะไร โอ้โห King of Swords อยู่ในตำแหน่งของสหัชชะนะคะไพ่ใบนี้นะเขาบ่งบอกว่าตัวของท่านที่เกิดราศีเมถุนเนี่ยตลอดเดือนสิงหาคมนี้มีเกณฑ์การเดินทางไกลนะคะนะมีโอกาสไปติดต่อเจรจาพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งอยู่ปลายทางแล้วก็มีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ปลายทางนั้นด้วยนะคะ และตัวท่านเองในด้านของปฏิสัมพันธ์ต่างๆกับบุคคลในวงสังคมเป็นไงคะได้รับการ ผลักดันได้รับการสนับสนุนเนี่ยเป็นอย่างดี นะคะเห็นไหมการพูดคุยการติดต่อเจรจาหรือปฏิสัมพันธ์ต่างๆเหล่านั้น พูดคุยกันด้วยหลักการเป็นเหตุและเป็นผลเลยทีเดียวส่วนในด้านของการเดินทางไปยังต่างประเทศของท่านก็มีโอกาสด้วยเช่นกันนะคะ King of Swords เขาบ่งบอกมา และการติดต่อเจรจากับผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งอยู่ปลายทางเนี่ยตัวท่านก็ได้รับการตอบตกลงนะคะได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนเนี่ยอย่างแน่นอนเลยแต่มีข้อแม้ว่าตัวท่านที่เกิดราศีเมถุนทำไมคะห้ามวู่วามห้ามใจร้อนต้องมีในด้านของการเตรียมข้อมูลเตรียมรายละเอียดเตรียม เรื่องราวต่างๆเนี่ยให้ครบถ้วนนะคะและให้มีในด้านของความ ที่จะสามารถนำไปสนับสนุนการพูดคุยหรือการติดต่อเจรจาของท่านเนี่ยได้นะอย่าวู่วามอย่าใจร้อนเท่านั้นเองนะคะเตรียมข้อมูลไปเนี่ยให้พร้อมให้ครบนะเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่ตัวท่านจะต้องไปติดต่อพูดคุยเนี่ยเน้นในด้านของหลักการเหตุและผลเป็นหลักนะคะดังนั้นท่านที่เกิดราศีเมถุนเตรียมข้อมูลความรอบรู้เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยให้พร้อมค่ะ เห็นไหมโอ้โห King of Swords เขาแนะนำมานะคะ ต่อมาค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเบยิปซีคลายใจเลือกไพ่อีกใบหนึ่งค่ะซึ่งอยู่ในตำแหน่งของ พันธุนะคะ นี่เรามารับชมนะคะดูซิเป็นอย่างไรนะโอ้โหได้ Five of Swords ไพ่ใบนี้นะคะเขาบ่งบอกว่าตัวท่านที่เกิดราศีเมถุนเนี่ยต้องมีความระมัดระวังสุขภาพพลานามัยของคุณแม่นะคะเกี่ยวกันในเรื่องของข้อและกระดูกนะคะและตัวของ การพูดคุยการปฏิสัมพันธ์กันระหว่างตัวท่านเองนะคะกับคุณแม่กับญาติพี่น้องกับเพื่อนสนิทในเดือนสิงหาคมนี้ต้องไม่วู่วามไม่ใจร้อนการพูดคุยต้องเน้นในด้านของบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นค่ะนะ นำในเรื่องของพลังบวกเข้ามาใช้ พูดคุยในลักษณะเป็น positive thinking พูดคุยในลักษณะของพลังบวก ให้กำลังอกให้กำลังใจให้ความรอบรู้ มีการแบ่งปัน มีการถนอมน้ำจิตน้ำใจกันในด้านของการปฏิสัมพันธ์ในด้านของการสื่อสารเนี่ยให้เยอะๆนะคะ ท่านที่เกิดราศีเมถุนนะเห็นไหมโอ้โหไพ่ค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยทีเดียว ต่อมาค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวมียิปซีคลายใจเลือกไพ่อีกใบหนึ่งนะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งของปุตตะค่ะท่านผู้ชม ได้แล้วนะคะ ได้ Two of Wands ไพ่ใบนี้นะคะท่านผู้ชมเขาบ่งบอกให้ทราบว่าตัวของท่านที่เกิดราศีเมถุนเนี่ยเนื่องจากตัวท่านเองเป็นผู้ที่ชอบศึกษาชอบเรียนรู้ เป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดมีความสุขุมพิรภาพที่ดีมาก และตัวท่านเองเวลาลงมือสรรสร้างสิ่งต่างๆเนี่ยท่านทำด้วยความรวดเร็วฉับไวและนำความรอบรู้นำความคิดนำไอเดียเนี่ยที่หลั่งไหลออกมาอย่างรวดเร็วเนี่ยนะคะมาปฏิบัติงานมาลงมือทำสรรสร้างสิ่งต่างๆให้เขาเกิดเป็นรูปธรรมได้อย่างรวดเร็วท่านมีสิ่งนี้ค่ะดังนั้นนะคะหากตัวท่านที่เกิดราศีเมถุนมีโครงการต่างๆเยอะแยะมากมายแล้วก็หาสมุดบันทึกมาหนึ่งเล่มหรืออาจจะหา กระดาษ A4 เนี่ยมานะคะแล้วท่านเนี่ยให้เขียนโครงการต่างๆเรื่องราวต่างๆที่ตัวท่านต้องการสรรสร้างลงมือทำค่ะบางท่านเนี่ยคิดแล้วก็ให้ลอยไปคิดแล้วก็ลอยไปใช่ไหมคะการที่เรานำสมุดมาหรือกระดาษ A4 ขึ้นมาแล้วเราเขียนจดบันทึกรายละเอียดลงไปจะช่วยทำให้ตัวเราเนี่ยได้มีโอกาสจับสิ่งเหล่านั้นเนี่ยขึ้นมาดำเนินการนะคะนะโอ้โหและนี่นะไพ่ยังบ่งบอกให้ทราบว่าตัวท่านที่เกิดราศีเมถุนตลอดเดือนสิงหาคมนี้ให้นำตัวเองเนี่ยเข้าไปเพิ่มเติมนะคะในด้านของความรอบรู้ต่างๆค่ะนำตัวเองเข้าไปสัมมนา นำตัวเองเข้าไปศึกษาเรียนรู้นำตัวเองเข้าไปใกล้ชิดกับผู้ที่มีความรอบรู้ในเรื่องนั้นๆอย่างแท้จริงนะคะนะเห็นไหมและตัวท่านเองสามารถทำได้ดีด้วยท่านที่เกิดราศีเมถุนนะคะโอ้โหเรียกว่าดวงดีเลยทีเดียวนะคะ ต่อมาค่ะท่านผู้ชมคะเอาล่ะเดี๋ยวเรามารับชมกันนะคะว่าเอ๊ะไพ่ใบต่อมาได้อะไร นะคะเดี๋ยวมาดูนะโอ้โหได้ Page of Swords Page of Swords นี่นะคะอยู่ในตำแหน่งของอริค่ะท่านผู้ชมโอ้โหไพ่ใบนี้เขาบ่งบอกให้ทราบว่า ตัวของท่านที่เกิดราศีเมถุนเนี่ยจะมีข้อเสียอยู่อย่างเดียวคือความวู่วามความใจร้อนตัดสินใจได้แล้วทำเลยอย่างเงี้ยนะฮะท่านต้องมีในด้านของการเตรียมข้อมูลนิดหนึ่งค่ะนะมีการเตรียมข้อมูลเตรียมเรื่องของระยะเวลาให้เหมาะสมเตรียมความพร้อมของตัวท่านเองเนี่ยให้ดีนะตลอดเดือนสิงหาคมตัวท่านทำไมคะต้องมีการเตรียมเนื้อเตรียมตัวเนี่ยให้พร้อมมีการศึกษาหาความรู้ให้ดีเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือให้ดีทำสิ่งใดเนี่ยอย่ารีบอย่าวู่วามอย่าใจร้อนค่ะนะและในขณะเดียวกันท่านต้องทำไมคะมีในด้านของการแบ่งปันมีในด้านของการให้การช่วยเหลือบุคคลที่อยู่รอบๆตัวท่านด้วยนะไพ่ Page of Swords เขาแนะนำมานะคะท่านที่เกิดราศีเมถุน เอาละค่ะเดี๋ยว ยิปซีคลายใจเลือกไพ่อีกใบหนึ่งนะคะ ซึ่งไพ่ใบนี้เนี่ยนะคะเขาก็จะอยู่ในตำแหน่งของ ปัตตนินะคะเรามาดูซิว่าเอ๊ะความรักของท่านที่เกิดราศีเมถุนเนี่ยเป็นอย่างไรกันนะคะเรามาดูค่ะ ได้แล้วนะคะโอ้โหได้ King of Pentacles ท่านผู้ชมคะ ไพ่ใบนี้คือเทพไมดาสเลยทีเดียวนะคะไพ่ใบนี้เขาบ่งบอกให้ทราบว่าคนรักคนพิเศษของท่านที่เกิดราศีเมถุนเนี่ยนะคะตลอดเดือนสิงหาคมนี้เขาเข้ามาผลักดันส่งเสริมสนับสนุนค่ะในเรื่องของธุรกิจการงานการเงินการบัญชีเรื่องของภาษีต่างๆเนี่ยได้เป็นอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะคะท่านที่เกิดราศีเมถุนนะคะและสำหรับท่านใดที่มีลูกน้องบริวารมี partner หุ้นส่วนนะคะที่ทำธุรกิจร่วมกันแล้วก็ partner หุ้นส่วนนะคะของท่านเนี่ยรวมทั้งลูกน้องบริวารด้วยเขาสามารถสร้างกำไรเนี่ยให้กับตัวท่านได้เป็นอย่างดีตลอดเดือนสิงหาคมนี้ค่ะโอ้โหท่านผู้ชมคะไพ่เทพไมดาสเนี่ยนะคะไพ่ King of Pentacles นี่นะคะเป็นตัวแทนของเทพไมดาสค่ะซึ่งเป็นเทพทางกรีกนักธุรกิจทั่วโลกมีความเคารพรักนับถือเนี่ยเทพไมดาสทั่วโลกเลยทีเดียวนะคะเห็นไหมขอแสดงความยินดีกับท่านที่เกิดราศีเมถุนด้วยเห็นไหมคะได้คู่ดีคู่ก็มาส่งเสริมนะคะเขาเรียกว่าสินเสมอกันนะคะแล้วคู่ของท่านก็ยังส่งเสริมท่านด้วยนะทำให้ชีวิตคู่เป็นไงคะมีความเจริญรุ่งเรืองค่ะนะคะอยู่ด้วยกันแล้วก็ส่งเสริมกันต่อมาค่ะโอ้โหท่านผู้ชมคะไพ่ใบนี้คือ Nine of Swords อยู่ในตำแหน่งของมรณะ ดังนั้นท่านที่เกิดราศีเมถุนเนี่ยต้องนอนหลับพักผ่อนเนี่ยให้มากๆนะคะท่านผู้ชมถึงเวลา4 ทุ่มเนี่ยรีบเข้านอนเลยนะคะเพราะว่าช่วงเวลา4 ทุ่มถึงตีหนึ่งเนี่ยเป็นช่วงการพักผ่อนที่ดีมากค่ะช่วงนั้นร่างกายจะมีการซ่อมแซมนะคะให้รีบนอนการที่ตัวท่านที่เกิดราศีเมถุนเนี่ยพักผ่อนน้อยอาจทำให้ตัวท่านเองเนี่ยหน้ามืดตาลายวิงเวียนศีรษะได้นะคะและจะผ่านทำให้สุขภาพพลานามัยของท่านเนี่ยดูแย่ดูโทรมไปด้วยนะคะอย่าลืมนะคะในเรื่องของการดูแลเอาอกเอาใจใส่สุขภาพพลานามัยของตัวท่านเนี่ยให้มากๆเป็นพิเศษค่ะนะและสำหรับท่านที่ต้องการนะคะแบบอยากมีในด้านของความเฟรชมีความสดชื่นนอกจากจะเข้านอนเร็วแล้วนะคะท่านสามารถที่จะ พอนอนเร็วแล้วตื่นก็ต้องตื่นเร็วด้วยนะคะตื่นมานะคะพอตื่นมาเนี่ยท่านอย่าเพิ่งรีบลุกออกมาจากที่นอนค่ะให้นอนอยู่บนที่นอนอยู่สักครู่ให้ระลึกถึงเรื่องราวดีๆนะคะให้ระลึกถึงในเรื่องของพลังงานบวกให้ระลึกถึงสำนึกของการรู้คุณอยู่บนเตียงสักครู่ค่ะเช่น อาจกล่าวคำขอบคุณพระอาทิตย์อาจกล่าวขอบคุณในเรื่องของพลังงานบวกที่อยู่รอบๆตัวท่านนะคะ อาจจะกล่าวคำขอบคุณพลังงานดีๆที่เขา จะต้องเข้ามาอยู่ในตัวท่านนั้นน่ะในตลอดทั้งวันและทำให้ตัวท่านเองมีความร่าเริงสดใสแจ่มใสเนี่ยตลอดทั้งวันนะคะเท่ากับว่าในทุกๆเช้าต้องทำไมคะ พยายามคิดเรื่องที่เป็นพลังบวกชาร์จแบตพลังงานบวกให้กับตัวท่านและในวันนั้นตัวท่านเองก็จะมีในด้านของความร่าเริงสดใสเนี่ยไปตลอดทั้งวันเลยนะคะท่านที่เกิดราศีเมถุนเห็นไหมฮะไพ่เนี่ยชัดเจนมากๆเลยทีเดียวเอาละค่ะเดี๋ยวไปยิปซีคลายใจเลือกไพ่ออกมาอีกหนึ่งใบนะคะซึ่งไพ่ใบนี้เขาจะอยู่ในตำแหน่งของสุภะค่ะเดี๋ยวเรามารับชมนะว่าไพ่เขาบอกอะไรนะคะ โอ้โหวันนี้นะคะดวงของท่านที่เกิดราศีเมถุนเลือกไพ่ออกมาเนี่ยได้มีดดาบตลอดเลยนะคะไพ่ใบนี้คือ Seven of Swords ไพ่บ่งบอกให้ทราบว่าการที่ตัวท่านที่เกิดราศีเมถุนเนี่ยคอยทำความสะอาดบ้านอยู่เป็นประจำคอยทำบ้านช่องห้องหอให้ดูใหม่อยู่ตลอดเวลาคอยดูแลหิ้งพระหิ้งเจ้าเนี่ยให้มีความสดชื่นสดใสอยู่ตลอดเวลาเป็นเรื่องดีเลยทีเดียวนะคะทำให้มีในด้านของความมั่งคั่งความร่ำรวยโชคลาภเขาวิ่งเข้ามาสู่บ้านช่องห้องหอของท่านค่ะนะหรือเป็นในด้านของสถานประกอบการออฟฟิศสำนักงานด้วยเช่นกันดังนั้นนะคะไพ่แนะนำอย่างนี้อยู่แล้วท่านที่เกิดราศีเมถุนชักช้าไม่ได้แล้วนะคะให้รีบลุกขึ้นมาเนี่ย ปรับเปลี่ยนปรับปรุงสำนักงานของท่านเนี่ยให้ดูใหม่อยู่เสมอค่ะไพ่ใบนี้บ่งบอกให้ทราบว่าตัวของท่านเองนะคะในด้านของการบริหารการจัดการมีในด้านของความรู้ใหม่ๆกิมมิคใหม่ๆเนี่ยเข้ามาตลอดเดือนสิงหาคมนี้และความรอบรู้ความสามารถของท่านเองในครั้งนี้นะคะสามารถมาผลักดันส่งเสริมธุรกิจกิจการงานของท่านเนี่ยให้ไปถึงฝั่งฝันได้แบบ 100% ค่ะนะโอ้โหสุดยอดมาก Seven of Swords ต่อมานะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวยิปซีคลายใจเลือกไพ่อีกใบหนึ่งค่ะซึ่งอยู่ในตำแหน่งของกัมมะนะคะ นี่ดูซิโอ้โหได้ Nine of Wands ไพ่ใบนี้เขาก็จะอยู่ตรงตำแหน่งพอดีนะคะคือตำแหน่งการงานตำแหน่งกัมมะนะคะไพ่บ่งบอกว่าตัวของท่านที่เกิดราศีเมถุนตลอดเดือนสิงหาคมนี้ให้หาโอกาสนะคะไปเข้ารับการอบรมสัมมนาเพิ่มเติมในเรื่องของความรู้ในด้านที่ตัวท่านมีความถนัดและมีความรักมีความชอบนะคะนำตัวเองเข้าไปใกล้ชิดกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีความรอบรู้ในเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นเนี่ยแบบแท้จริงนะคะ และไพ่ใบนี้นะบอกว่าให้ตัวท่านเองมีการดูแลนะคะในเรื่องธุรกิจกิจการงานของท่านเนี่ยอย่างใกล้ชิดค่ะนะคะ โอ้ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีเมถุนเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะและอาจารย์บีฟซีคลายใจก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีเมถุนเนี่ยจบลงแล้วนะคะท่านผู้ชมเบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกที่เข้ามารับชมคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจเข้ามารับชมกันครั้งใดก็ไม่เคยลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามโดยเฉพาะชาวเยอรมนีชาวอเมริกาชาวไอซ์แลนด์นอร์เวย์ฮ่องกง Korea ลาวกัมพูชาเวียดนามพี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยทุกๆท่านเลยนะคะและพี่น้องคนไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกก่อนจากกันเบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกโชคดีมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยทั้งยามหลับและยามตื่นและกลับมาพบกับคลิปดีๆของอาจารย์บียิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไป กราบสวัสดีค่ะ